สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็เช้าวัน พุธที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาดู ต้นทุเรียน ที่เสริมขาครับ ภาคอีสานเราสมควรเสริมหรือเปล่าครับ ต้นไหนไม่แข็งแรงผมแนะนำเลยครับ เสริมขาครับ สองต้นเป็นต้นเดียวครับท่านผู้ชมดีครับ แต่ทางภาคใต้อาจจะ ตามทฤษฎีทางภาคใต้เขาว่าจะ เกิดเชื้อราตามร่องครับ แต่ทางภาคอีสานเรา ไม่น่าจะมีครับท่านผู้ชม หรือมีอาจจะน้อยมากครับ หน้าแล้งผมไว้หญ้าคุมโคนเลยครับท่านผู้ชม2 ปีกว่าก็เติบโตดีครับท่านผู้ชม ส่วนต้นนู้นไม่ได้เสริมขาครับท่านผู้ชม การเติบโตก็ ใช้ได้ครับ เป็นบางต้นที่แข็งแรงครับ ใบหญ้าใบบัวบกครับท่านผู้ชม ขนาดก็ประมาณ 4 หุนครับ 4 ถึง 6เดี๋ยวผมจะพาไปชมต้นที่ผมเสริมขาอีกครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เสริมขานะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ เป็นต้นขาครับ ต้นนี้เป็นต้นหลัก ขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชม แผลจะแนบสนิทกันดีเลยครับ เสริมขาเสร็จ ผมก็ทำการ เสียบยอดต่อเลยครับ เสียบยอดแล้วเราก็คว้านตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมติดตามผมมาตลอดก็จะ เห็นครับต้นนี้ ยอดเริ่มแตกแล้วครับ เดี๋ยว ต้นนี้ก็เป็นต้นเสริมขาครับท่านผู้ชม ผมเสริมติดดีแล้วครับท่านผู้ชม เราก็เอาเชือกฟางมัดไว้อยู่ครับ ดูครับท่านผู้ชม ยังเป็นทุเรียนบ้านอยู่ครับยังไม่ทำการเสียบยอด ผมทำการ ปลูกในเข่งไม้ครับเข่งไม้ผุแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวอนาคตต้นนี้ก็จะทาบครับ ทาบเป็นสามขาเลยครับท่านผู้ชม ยังเล็กอยู่ครับยังไม่ถึงเวลา แต่เราก็จะมาเสียบยอดบริเวณ แถวนี้ครับท่านผู้ชม รอโตขึ้นกว่านี้ก่อนครับ กำลังสวยเลยครับ ปลูกในป่ากล้วยครับ ต้นนี้ก็ เสริมขาครับท่านผู้ชม เสียบยอดติดดีแล้วครับ คว้านลอย ตัวนี้เป็นยอดที่เสียบครับ ลงมาด้านล่างจะเห็น ร่องรอยของการทาบต้นครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆก็คือเสริมรากครับ ดูครับ เป็น ตัวนี้เป็นอีกต้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นต้นหลัก ขึ้นมาก็จะมา เสริมเป็นต้นเดียวครับท่านผู้ชม รอยติดดีแล้วครับ แล้วเราก็ ค่อยตัดกิ่งแขนง ด้านบนออก แล้วก็มัด ค้ำขึ้นครับ ค้ำขึ้น ใช้แทนไม้ค้ำครับ ต้นนี้เป็นต้นเสียบข้างครับท่านผู้ชม ยอดก็เติบโตดี ใช้ได้ครับ แต่ผมไม่ได้ เสริมรากนะท่านผู้ชม ผมใช้แขนง ที่เกิดขึ้นมา มาทาบ ให้ต้น รวมเป็นต้นโตได้เร็วครับ แต่ร่องตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวเขาจะหุ้มเป็นต้นเดียว ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ